สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ ทางบ้านนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่ขับรถแท็กซี่ หรือว่าหารถแท็กซี่อยู่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม ช่อง แท็กซี่ออนไลน์ ดอท คอม นะครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถแท็กซี่มือสอง รถแท็กซี่ปลดป้ายจำนวนมากนะครับ ซื้อด้วยเงินสด รับซื้อถึงหน้าบ้านนะครับผม ให้ราคาสูง มีรถเก่ารถแท็กซี่ปลดป้ายสามารถมาตีเป็นเงินดาวน์หรือแลกเป็นรถใหม่ที่เราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ มาทำคลิป ตัวอย่างเงินผ่อนเงินดาวน์ครับ เวลาพ่อแม่พี่น้องถามมาผ่อนเท่าไหร่ดาวน์เท่าไหร่ครับ ตัวอย่างรถผมจะต่อจากคลิปท้ายคลิปตัวนี้ไว้นะครับ หลังคลิปจาก ตัวนี้ไว้ให้พี่น้องได้เข้าไป ศึกษากันว่ารถแต่คันดาวน์เท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ครับเนี่ยครับ เราซื้อรถมาเราก็จะมีพวกพี่ๆทีมงาน ดูแลเรื่องสภาพรถนะครับ ล้างห้องเครื่องทำทุกอย่างนะครับ ให้สะอาดเงาวับก่อนให้ พ่อแม่พี่น้องได้มาคัดรถหรือว่าทดลองขับรถกันนะครับ เพื่อ เอาไปประกอบการตัดสินใจในการซื้อนะครับ ของเราจะออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ ทุกใบขับขี่ใบขับขี่สาธารณะสาธารณะใบขับขี่ส่วนบุคคลออกได้หมดนะครับ คนซื้อทะเบียนบ้านประชาชนใบขับขี่ คนค้ำไม่เรื่องมากครับง่ายๆผัวซื้อเมียค้ำใครก็ได้ครับ ที่สามารถติดต่อได้ทะเบียนบ้านประชาชนเบอร์โทรแค่นั้น ออกรถง่ายๆครับที่เรา มีรถให้เลือกจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่าง รายละเอียดรถที่ลูกค้าได้มา ดูรถทดลองขับรถแล้วออกรถไปแล้ว หรือว่ายังที่จอดอยู่ในสต็อกรถนะครับ ตอนนี้ว่าดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ รายรายละเอียดรถเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็ ทุกอย่างดีขึ้นนะครับ จากลูกค้ามาซื้อรถผมถามลูกค้าว่าหาได้วันเท่าไหร่ก็ ห้าร้อยถึงพันบาทขึ้นแล้ว เพราะว่าทุกอย่างเปิดดีขึ้นแล้ว แล้วก็ผมว่าโรคยังไงก็ดี การรักษาก็ผมว่า มันดีขึ้นแน่นอนจากการได้วัคซีนเข้ามาเยอะ แล้วก็ฉีดวัคซีน กันได้เยอะนะครับ แล้วก็ จะมียารักษาโดยตรงเลย เหมือนแบบที่เราเป็นไข้หวัดแล้วก็กินยาพาราทั่วไปนะครับ ที่เขากำลังผลิตแล้วกำลังจะจำหน่ายกันอยู่ตอนนี้ ผมว่าทุกอย่างอะไรมันก็ดีขึ้น ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็จะสามารถหาเงินได้ดีขึ้น ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม นะเดี๋ยวมาชมคลิปกันนะครับว่าแต่ละคันดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ บางคันก็อาจจะเป็นรถที่ลูกค้าได้ออกไปแล้วนะครับ แต่ผมเอามายกตัวอย่างให้ดูเพราะรถในสต็อกก็ยังมีอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะมา ชมรายละเอียดรถกันแต่ละคันนะครับ เดี๋ยวผมเอามายกตัวอย่างรถที่ลูกค้าออกไปแล้ว หรือว่ายังที่จอดอยู่ในสต็อกนะครับผม บางคันก็ ขายให้ลูกค้าไปแล้วนะครับ เพราะเดือนที่แล้วเราขายไปเกือบแปดสิบคันนะครับผม ตัวอย่างคันนี้ครับดาว ห้าพัน บาทนะครับ ส่งเดือนแรก สามร้อย เดือนที่สอง ห้าร้อย เดือนที่สาม หกร้อย เดือนที่สามก็ยิงยาวไปสามสิบหกงวดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรถที่ลูกค้าออกไปแล้ว แต่ผมเอามาให้ดูตัวอย่างนะครับ ว่ารถที่เราดาวแบบไหนออกรถแบบไหนนะครับ นี่ครับ คันนี้ก็ดาว ห้าพัน บาท ส่ง สามร้อยห้าสิบ เดือนแรกเดือนที่สอง สี่ร้อยห้าสิบ เดือนที่สาม หกร้อย ยาวไปถึง สี่สิบแปด งวดนะครับ ซื้อรถเข้ามาเราก็จะทำ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างครับเซ็ต ทุกอย่างแล้วก็ให้ลูกค้าที่สำคัญคือลูกค้ามาทดลองขับ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการซื้อรถ ให้ลูกค้าได้ทดลองขับ ดูเช็คดูช่วงล่างเครื่องแอร์ไฟเกียร์ทุกอย่างนะครับอพอลูกค้าถูกใจก็ ทำสัญญาซื้อขายออกรถได้เลยครับออกรถภายในวันได้เลยครับ ทำสัญญาซื้อขายรับรถกลับบ้านได้เลยส่วนมากลูกค้ามาที่นี่ไม่มีพลาดนะครับ อย่างรถปีเก่าๆอย่างนี้ก็ก็มีครับปี สองพันสิบสามเนี่ยดาว หนึ่งหมื่น บาทผ่อนเดือนละ แปดพันสามสิบ งวดอย่างเงี้ย ลูกค้าก็หารถเยอะพอสมควรครับชมนี้ ออกได้ทุกอาชีพนะครับใบขับขี่ส่วนบุคคลสาธารณะออกได้หมดคนค้ำง่ายๆครับผัวซื้อเมียค้ำใครก็ได้ครับคนค้ำที่สามารถติดต่อได้ทะเบียนบ้าน บัตรชนเบอร์โทรแค่นั้นนะครับผม เนี่ย ลูกค้าก็มาคัดรถไป โฉมแบบประมาณนี้ เรามีให้ลูกค้าได้เลือกทุกโฉมทุก ทุกรุ่นนะครับทุกสี ตัวอย่างเขียวเหลืองปีใหม่อย่างคันนี้ครับ ดาว ห้าพัน บาทส่งเดือนละสามร้อยห้าสิบ เดือนแรกเดือนที่สอง ห้าร้อยเดือนที่สาม เจ็ดร้อยยาวไปจนถึงหกสิบงวดนะครับ รถปีใหม่ๆแบบนี้เราดูแลเรื่องภาษีประกันภัย มิเตอร์ลูกค้าตลอดอายุการผ่อนนะครับถ้ารถปีใหม่อย่างนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้หนึ่งปี นี่ครับ ตัวอย่าง รถ อ่าเขียวเหลืองนะฮะ สองคันนี้จะดาวเท่ากันผ่อนเท่ากันครับเรท อย่างคันนี้เกียร์ธรรมดาปีสิบหกเราให้ลูกค้าดาว ห้าพัน เดือนแรกส่งสามร้อยเดือนที่สอง สี่ร้อยห้าสิบเดือนที่สาม ห้าร้อยห้าสิบยาวไปถึงสี่สิบแปดงวดนะครับ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาทั้งเกียร์ออโต้นะครับ ให้ลูกค้ามาเลือกมาคัดรถได้เลย ฝากพี่ๆนะครับถ้า อยากดูรายละเอียดก็กดมาดูที่ช่อง YouTube นะครับ พิมพ์เข้าว่ารถแท็กซี่มือสองก็จะเห็นช่องของผมก็สามารถเข้ามาดูได้เลย หรือว่าเพจ Facebook ก็ได้ครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้อย่างคันนี้ดาว ห้าพัน ส่งสามร้อยห้าสิบเดือนแรกเดือนที่สอง สี่ร้อยเดือนที่สาม ห้าร้อยห้าสิบ ยาวถึงสี่สิบแปดงวดนะครับมีรถแท็กซี่มือสองรถแท็กซี่ปลดป้ายรถแท็กซี่หมดอายุก็เอามา turn ได้ครับเป็นแลกเป็นเงินดาวได้เลยไม่ต้องไปที่อื่นมาที่นี่ที่เดียวจบเลยครับ อย่างปี สองพันยี่สิบ อย่างนี้ก็มีแต่ตอนนี้รถหมดครับขายไปเดือนที่แล้วหมดเลย ตัวอย่างปี สองพันยี่สิบ ก็ดาว ห้าพัน เจ็ดพันเก้าร้อย ถึง เก้าพันเก้าร้อย นะครับอย่างคันนี้ดาว ห้าพัน ส่งเดือนแรก สี่ร้อย เดือนที่สอง ห้าร้อยห้าสิบ เดือนที่สาม เจ็ดร้อยห้าสิบ จนถึง หกสิบ งวดนะครับ ก็ดูแลเรื่องภาษีประกันภัยมิเตอร์ให้ลูกค้าทุกอย่างครับ ภาษีมิเตอร์ภาษีมิเตอร์ประกันพรบให้ลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้หนึ่งปีนะครับ ปี สองพันยี่สิบ อ่าอย่างคันนี้ดาว ห้าพัน บาทส่งเดือนแรก สามร้อย เดือนที่สอง สี่ร้อยห้าสิบ เดือนที่สาม หกร้อย เดือนที่สี่ เจ็ดร้อย จนถึง หกสิบ งวดนะครับ เราก็รับซื้อรถแท็กซี่มือสองจำนวนมากให้ราคาสูงนะครับรับซื้อถึงหน้าบ้านจ่ายเงินสดนะครับไม่ยุ่งยาก จ่ายเงินสดเซ็นสัญญาซื้อขายรับรถกลับทันทีครับ อย่างคันนี้ดาว ห้าพัน บาทส่งเดือนแรก สามร้อย เดือนที่สอง สี่ร้อยห้าสิบ เดือนที่สาม หกร้อย ยาวไปถึง สามสิบหก งวดนะครับ ครับ ตัวอย่างนะครับคร่าวๆที่ ให้ลูกค้าดู หรือว่าพี่ๆที่จะหารถนะฮะปีเก่าๆอย่างนี้ก็มี สองพันสิบสาม ดาว ห้าพัน บาท ส่งเดือนแรก สองร้อยห้าสิบ เดือนที่สอง สามร้อยห้าสิบ เดือนที่สาม สี่ร้อยห้าสิบ ยาวไปถึง สามสิบ งวดอย่างนี้ครับ มีรถให้เลือกนี่ครับทุกทุกรุ่นทุกโฉมนะครับ ปีเก่าปีใหม่มีให้เลือกหมด ปี สองพันยี่สิบ อย่างนี้ ดาว เก้าพันเก้าร้อย เดือนแรกส่ง สี่ร้อย เดือนที่สองส่ง หกร้อย เดือนที่สามส่ง เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบสอง เดือนอย่างนี้ครับ ดูแลภาษีมิเตอร์ประกันภัยพรบทุกอย่างให้เรียบร้อยตลอดการผ่อนถ้ารถปีใหม่ๆอย่างนี้นะครับ อย่างของเรามันออกง่ายครับ ออกง่ายคืนง่าย ถ้าลูกค้าออกรถไปคืนรถที่มาคืนที่บ้านหรือที่เต็นท์ดีๆสภาพสมบูรณ์เนี่ย โรคโควิดหายก็สามารถมาออกรถกับเราได้ใหม่แต่ถ้าเป็นไปออกตามไฟแนนซ์ใหญ่หรือลิสซิ่งใหญ่เราคืนรถเราโดนฟ้องส่วนต่างทันทีนะครับ แล้วก็ไม่สามารถไปออกรถกับเขาได้คืนด้วย ของเราคือให้โอกาสลูกค้าหรือพ่อแม่พี่น้องทุกคนอยู่แล้วที่ขับ มีอาชีพขับรถแท็กซี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับรถมีให้เลือกทุกสี คันนี้ดาว ห้าพัน นะ ดาว ห้าพัน ส่ง สี่ร้อย เดือนแรกเดือนที่สอง ห้าร้อยห้าสิบ เดือนสาม หกร้อยห้าสิบ หกสิบ งวดนะครับ มีเลือกทุกสีครับ สีเขียวเหลืองสีเหลืองสีเขียวสีชมพูสี ส้มสีแดงมีหมด ออกได้ทุกอาชีพนะ เข้ามาคัดรถกันได้นะครับติดต่อผมมาทางไลน์หรือว่าเบอร์โทรได้เลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ อ่าอย่างคันนี้ดาว หนึ่งหมื่น ส่งเดือนละ แปดพันสามสิบ งวดอย่างนี้ครับ ตัวอย่าง นะ ถ้าหารถก็สามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ หรือว่าชมทาง YouTube ก็ได้ครับหรือว่าเพจ Facebook ก็ได้ โอเคสวัสดีครับ